ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวกิจกรรมเกี่ยวกับนารูโตะอีกแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับเนาะทางกาลิน่าได้ประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะว่ากิจกรรมนารูโตะนะครับจะมีบทที่สองนะครับเนาะหรือว่าบทที่สองนะครับเนาะเกี่ยวกับตัวร้ายนะครับเนาะหรือว่าซุดนะครับแสงอุตสาหเนี่ยนะครับที่แบบว่าหลายๆคนต้องการนะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับและจะอัปเดตเข้ามาแบบไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับพร้อมรีวิวแบบละเอียดด้วยนะครับแล้วก็จะมารีวิวของฟรีด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนต้องการนะครับเนาะส่วนของฟรีในช่องก็คือจะมีการแจกด้วยนะครับก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรกาลิน่าฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของไปฟรีนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลยละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยละกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็สามารถรับกันได้แบบฟรีๆนะครับเนาะและ อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะก็คือ กิจกรรมนารูโตะนะครับเนาะก็คือแบบว่าจะมีทางด้านของตู้สุ่มนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตู้สุ่มซุดแสงอุษานะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาบทที่สองนะครับทุกคนก็คือที่จริงไม่ได้มีชุดเดียวนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับที่จริงมีห้าชุดเลยนะครับเนาะก็เป็นฝั่งไลฟ์โดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดแสงอุษานะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะหนึ่งในนั้นนะครับก็มีพี่ด้วยนะครับเพราะว่า พี่อยากได้มากๆเลยนะครับสำหรับชุดแสงอุษานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มานานนะครับเนาะหรือว่าอยากนะครับเนาะก็คือเล่นนะครับเนาะในส่วนของชุดแสงอุษาหรือว่าอยากใส่ชุดแสงอุษานะครับเนาะก็เตรียมตัวละกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในสองชุดจุดนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนไม่ผิดหวังนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็คือสำหรับชุดนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับเนาะโคตรเท่นะครับน้องมองยังไงก็เท่นะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะใครว่า ดวงตาเบิกเนตรนะครับเนาะจะไม่อัปเดตเข้ามานะครับเรียกได้ว่าดวงตาเบิกเนตรนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามานะครับประมาณ เก้า อันเลยนะครับเนาะก็คือประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะหรือว่าประมาณ สิบสาม อัน สิบสอง อันเลยนะครับเนาะแล้วก็มาพร้อมนะครับเนาะก็คือท่าทางนะครับหรือว่าตอนเวลาเราล้มนะครับเนาะก็จะมีเอฟเฟกต์มาเพิ่มนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะหลายคนนะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับอันนี้นะครับก็คือเป็นดวงตาเบิกเนตรนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็ประมาณ สิบสองหรือสิบสาม อันเลยนะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าชอบดวงตาตัวไหนบ้างนะครับทุกคนชอบตัวไหนบ้างนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับทุกคนเพราะว่า ดวงตานะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีตามนี้จริงๆนะครับเนาะแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับและก็กิจกรรมนารูโตะจบไปแล้วนะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่แบบว่ามีการกลับมาด้วยนะครับทุกคนหรือว่ามีการแบบว่าอัปเดตเข้ามาให้เราเล่นนะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีให้เราแลกชุดเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่า เซิร์ฟไทยของเราเหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสุดเท่กันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมหรือว่าชุดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ จะสามารถแลกได้ด้วยฟรีๆนะครับเนาะก็คือด้วยผนึกคริสตัลนะครับและก็จะมีการอัปเดตผนึกคริสตัลใหม่ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในผนึกคริสตัลตัวใหม่นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนสุดจริงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเท่กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจะอัปเดตเข้ามาให้เราแลกแบบฟรีๆนะครับแต่แต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับเซิร์ฟนอกอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่เซิร์ฟไทยนะครับอาจจะเป็นชุดอื่นก็ได้นะครับเนาะอย่าเพิ่งปักใจนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับพี่รีวิวจากเซิร์ฟนอกนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเซิร์ฟนอกกับเซิร์ฟไทยนะครับกิจกรรมเหมือนกันแต่ไอเทมไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเซิร์ฟนอกนะครับก็เรียกได้ว่าแจกจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหแต่ละอันนะครับเนาะก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะครับน่าแลกมาเล่นมากนะครับเนาะแล้วก็แต่ละอันนะครับเนาะก็คือโดนใจทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะหรือว่าเราสามารถแลกได้แบบฟรีๆประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกนะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าจะมีให้เราแลกนะครับเนาะแบบว่า มีจำกัดวันด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าอยากแลกวันไหนก็ได้นะครับก็คือเขาจะกำจัดนะครับเนาะก็คือไม่ใช่กำจัดนะครับก็คือจำกัดนะครับเนาะจำกัดวันให้แลกด้วยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่ทันนะครับเนาะก็คือไม่สามารถแลกได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดละกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับก็คือ อยากได้มานานนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับเนาะและกิจกรรมนะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็คือเป็นกิจกรรมการแจกเพชรในช่องพี่นะครับเนาะก็ต้องฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปหน้าวันพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย